สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ ต้นจาก iton5 ครับวันนี้ผมจะพามาทำ LINE Notify ในการแจ้งเตือนแบบที่ไม่ต้องตั้ง trigger นะครับ ก็จะได้เอาไว้ให้เพื่อนสามารถเรียกใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่มีให้คนคลิกปุ่มหรือคลิกลิงก์นะครับ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะพาทำให้เป็นแบบลิงก์เหมือนเดิมแหละ แต่ความยุ่งยากซับซ้อนจะน้อยลงนิดนึงนะครับ ก็คือพอเราคลิกปุ๊บมันก็เตือนขึ้นมาทันที ไม่ต้องไปรอช่วงเวลาหรืออะไรเลยนะครับ โดยเราก็จะเอาลิงก์นี้แหละไปแนบอยู่ใน list เมนูก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำไว้ใน flex ในอะไรก็ได้นะ พอคลิกปุ๊บก็จะมีข้อความ ของเรานะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้นะ เพื่อให้มันเตือนมาที่เราหรือว่าไปเตือนในกลุ่มที่เราตั้งไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะเราก็ค่อย เอาข้อความที่เขากดเสร็จปุ๊บก็โชว์ขึ้นมาให้เขาเห็นด้วยว่าเขา จะได้รู้ว่าอันนี้นะเราทำสำเร็จแล้วเราส่งอะไรเรียบร้อยแล้ว ในครั้งที่แล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่มีข้อความอะไรใช่ไหมครับ ครั้งนี้ก็เลยทำเป็นแบบข้อความเอาไว้ให้ด้วยนะครับ ในหน้าจอตอนนี้เดี๋ยวผมจะทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เวลาที่ผมคลิกลิงก์เข้าไปนะครับ ติ้งนอง นี่ พอคลิกลิงก์เสร็จปุ๊บ Notify ก็เตือนเข้ามาทันทีเลยนะครับ เป็นไงฮะ พอเตือนเสร็จปุ๊บก็จะมีข้อความบอกสักนิดนึงนะครับ ว่าโอเค ขอบคุณที่มาใช้บริการนะครับ แล้วเดี๋ยวทางเราก็จะรีบติดต่อกลับหรือดำเนินการอะไรบางอย่าง กลับไปให้เขานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็พอมันมีการแจ้งเตือนเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ ตัว Notify นะครับก็จะเข้ามาแจ้งเตือนเรานั่นแหละ นี่ประมาณนี้เลยนะ ผมก็เขียนโน้ตเอาไว้ว่านะครับว่ามีการติดต่ออะไรเข้ามา อันนี้คือบังเอิญมันมีส่วนหนึ่งของการทำงานจริง ๆ ของผมอยู่ในบางอย่างนะครับ ผมก็เลยเอาโค้ดตรงนี้แหละครับ แล้วก็วิธีการตรงนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เอาไปลองใช้ดูนะครับ ตรงนี้ในที่มีการแจ้งเตือนเราเข้ามาเนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนแบบข้อความ พร้อมสติกเกอร์นั่นเองนะครับ ก็ส่งเข้ามาเผื่อบางทีมันเป็นกลุ่มเนาะเราก็ได้ออกโทเค็นกลุ่ม แล้วก็ให้เขาออกไปเตือนหรือเตือนให้เขาไปทำอะไรบางอย่างนะครับ โอเค คราวนี้นะครับในวิธีการในการทำนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนั่นก็คือตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ Google Script นะครับ จะไม่มี Google Sheet เข้ามายุ่งหรือเกี่ยวข้องเลยนะครับ โดยใช้สคริปต์ล้วนๆเลยนะครับ หลังตอนที่เราได้มา เห็นตัวอย่างกันแล้วนะครับ ตอนที่เราจะเริ่มนะครับ ผมจะทิ้งโค้ดนะครับ เอาไว้ที่ใต้ description นะครับ ซึ่งในโค้ดตรงนี้นะครับ มันจะประกอบไปด้วยแบบนี้นะฮะ พอเราคลิกเข้าไปด้านในนะครับ ในโค้ดนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบอยู่ 2 ส่วนนะ ก็คือผมจะทำตัวโค้ดที่เอาไว้ในสคริปต์1อันนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น HTML นะครับ ก็คือหลังจากที่เขาคลิกปุ่มไปแล้วนะครับ ก็ให้มันโชว์ข้อความตามที่เราเขียนเอาไว้ เพื่อนๆก็เอามาเปลี่ยนหรือแก้ไขในข้อความที่ผมเขียนเอาไว้ ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองเอาไปปรับดูนะครับ นี่ก็คือโค้ดนะครับ มีแค่ 2 ส่วนนี้นะ ส่วนที่ 1 และส่วนที่ 2 นะครับ แล้วเราจะเอาส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 เข้าไปใช้งานยังไงนะครับ ตรงนี้ขออธิบายนิดนึงนะครับ ตรงบรรทัดที่ 6 นะครับ ตรงบรรทัดที่ 6 เนี่ยบังเอิญผมทำให้มันซับซ้อนไปเท่านั้นเองก็คือเพื่อนๆลบออกไปได้เลยนะ ลบบรรทัดที่ไม่เชิงว่าลบทั้งหมดนะ เอาแค่ลบจนถึงตรง property เนี่ยนะครับ แล้วก็เอาโทเค็นเรามาใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ตรงนี้ที่ผมทำให้มันดู มีเงื่อนไขนิดนึงก็แค่ว่าผมไม่อยากเอาโทเค็นของผมมาแสดง บนโค้ดเท่านั้นเองก็เลยทำเป็นแบบอีกวิธีหนึ่ง อ่ะพอเราเปลี่ยนตรงโทเค็นอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับไปดูที่สคริปต์กันดีกว่านะครับ ตรงที่สคริปต์นะครับ สิ่งที่ผมกำลังจะเอามาให้ดูนะ ผมก็เอาที่ผมเคยทำไว้แล้วกันนะครับ ที่ทำเก็บไว้ด้านในนะครับ ตรงนี้ผมขอแสดงเป็นการใช้มือถือนะครับ เพราะว่าผมไม่สะดวกในการใช้คอมในตอนนี้นะฮะก็คลิกเข้ามาใน การเปิดสคริปต์นะครับนี่ก็คือส่วนที่ผมบอกนะสองส่วนนี้นี่สองส่วนที่เห็นในภาพนะครับ ก็คือจะมีโค้ดนะครับ แล้วก็ index html นะครับ ซึ่งใน 2 ส่วนนี้ก็คือเราไป create จากตรงนี้นะครับ ก็คือเราเข้ามาที่ Google Script แล้วเนาะหรือถ้าเราไม่รู้ว่าจะเข้ายังไงนะครับ ก็เข้า Google Sheet นั่นแหละ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกว่า แก้ไขโปรแกรมสคริปต์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาตั้งตัวโปรเจกต์ของเรา แล้วก็จะมีตัวไฟล์ขึ้นมาอยู่แค่อันเดียวใช่ไหมครับพออันอีกอันนึงจะขึ้นมาเนี่ยเราก็กดที่ไฟล์นะเลือกใหม่เนาะนี่อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกว่าไฟล์สคริปต์มันก็จะถูกสร้างตัวที่เป็นสคริปต์เปล่าๆเพิ่มขึ้นมาอีก 1 อันนะครับ แล้วก็เขียนชื่อสคริปต์ตรงนี้ไปเลยนะครับว่า index.html นะครับ ในส่วนแรกก่อนนะ ในส่วนแรกที่โค้ดมันเยอะๆนะก็คือตรงนี้นะฮะเราก็เอาโค้ดเนี่ยนะครับ ที่ผมทิ้งไว้ที่ใต้ description เนี่ย copy ทั้งหมดเลย พอ copy ทั้งหมดเสร็จปุ๊บเอามาวางนะครับ พอเอามาวางเสร็จปุ๊บเนี่ยบรรทัดที่ 6 นะครับบรรทัดที่ 6 ให้เราลบออกไปเลยนะบรรทัดที่ 6 ตรงนี้ นี่บรรทัดที่ 6 เนี่ยนะครับ เราก็ลบทิ้งไปเลยนะ พอลบเสร็จไปแล้วเนี่ย เราก็เอาโทเค็นที่เราไปออกมานะครับ เอามาวางนะ ก็จะใส่ฟันหนู 2 อันก็ได้หรือว่าจะใช้แค่ขีดเดียวก็ได้นะ จะ double quote หรือ single quote ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ ส่วนในบรรทัดที่ 7 นะครับ เราก็ไปกรอกข้อความที่เราอยากจะให้ตัว Notify มันแจ้งเตือนเข้ามาหาเรานะครับ อยากจะให้ระบุถึงข้อความอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เอาไปแก้ไขได้เลย ส่วนตรงที่เป็นเรื่องของสติกเกอร์นะครับ ตัวรหัสสติกเกอร์เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูที่ Notify ได้นะครับ LINE Notify ที่มันเป็นของ ตัวหน้า Document นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมี list สติกเกอร์ที่เราจะเอาไว้ให้เราใช้ฟรีนะครับ ได้อีกหลายตัวเลย แต่ในที่นี้ผมแค่ยกตัวอย่างแค่1ลายเท่านั้นเองนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ พอเราทำตัววางตรงโค้ดตัวนี้นะครับ ตัวหลักของเราเสร็จแล้วนะครับ ต่อมานะครับเราก็เอา HTML นะครับ ก็ที่ผมทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้ description นี่แหละ ก็ copy ทั้งหมดเลย อันนี้เราไม่ต้องไปแก้ไขอะไรก็ได้ แก้ไขแค่ข้อความตามที่เราต้องการนะวางลงไป พอวางลงไปเสร็จปุ๊บก็มาแก้ไขข้อความตั้งแต่ตรงบรรทัดที่ 18 ก็ได้นะ 20 ก็ได้ก็แล้วแต่เราจะไปจัดสรรปันส่วนถึงข้อความนะครับพอทำเสร็จแล้วนะครับ นี่คือจุดสำคัญต่อมาก็คือการเผยแพร่เป็นเว็บนะครับ ก็เราก็เลือกที่เผยแพร่นะครับ จากนั้นเราก็มาใช้ การใช้งานเป็นแบบ web app นะครับ อันนี้จะเป็น Google Script ในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเก่านิดหนึ่งนะครับ พอเราได้หน้าตาแบบนี้มานะครับ ให้เราทำการเลือกใหม่ทุกครั้งนะครับ เวลาที่เราจะ deploy หรือมีการแก้ไขนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยกดอัปเดตนะครับ พอเรากดอัปเดตเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ลิงก์ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงเนี้ย นี่แหละเราก็ไป Copy ทั้งลิงก์นี้เลยนะ Copy ทั้งหมดมาเลยตึงคราวนี้นะครับ แค่นี้แหละครับ เราก็เอาลิงก์ตรงนี้แหละมาใช้งานนี่เราก็มาลองดูนะ เดี๋ยวผมจะเอามาใช้งานให้ดู สมมุติว่าผมเอามาไว้ในตัวของ ในบอทเรานะครับ หรือว่าใน Line Official ของเราเนี่ยแหละ เราก็ไปแนบอยู่ใน list menu ก็ได้ หรือจะเอาไว้ในเฟกก็ได้นะ สมมุติว่าผมทำเอาไว้ในเฟกไปเรียบร้อยแล้วนะ มันก็จะถูกลิงก์ประมาณนี้ พอเราเห็นลิงก์แบบนี้เสร็จปุ๊บเราคลิกแค่ให้คนมาคลิกแค่ลิงก์เท่านั้นเองนะ Notify ก็แจ้งเตือนทันที นี่ก็จะแจ้งเตือนตามที่ข้อความที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละที่เราทำไว้ มันก็จะมาเตือนเราทันทีนะครับ ประมาณนี้เลย เนี่ยคลิกอีกทีอ่ะนี่พอคลิกอีกทีนะครับ มันก็เตือนเราอีกทีนะครับ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เห็นว่า เขาคลิกเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะได้รู้ว่าโอเคนะ เรา รับรู้แล้วนะว่าเรากำลังจะติดต่อกับเขาเรื่องอะไรประมาณนี้เลย ครั้งที่แล้วนะในคลิปก่อนนู้นนี่มันจะไม่มีข้อความอะไรเลยนะมันก็ดูโล้นๆนะคนคลิกไปก็อาจจะงงๆนิดนึง อันนี้เราก็อาจจะบอกกำกับเขาหน่อยก็ได้นะ เอา HTML เข้ามาช่วยนั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะเอาไปประยุกต์อะไรก็ได้ ในสิ่งที่เพื่อนๆลองดูแล้วนะครับ ก็น่าจะมีไอเดียในการที่จะทำอะไรบางอย่างที่เราอยากจะให้มันเตือนเข้ามาหาเราโดยทันทีนะครับ โดยไม่ต้องมานั่งรอเวลาหน่วงเวลาหรือไปตั้ง trigger อะไรให้วุ่นวายนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะให้เขาคลิกและเรียกเราได้เลยทันทีนั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าถูกใจในคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามและรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ไว้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม สวัสดีครับ